สวัสดีครับผมเซลแม็ค JOHN DEERE สาขาอุบลราชธานีครับผมครับ มื้อนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งพี่แจ้งน้อง มีรถเข้ามาใหม่ครับผมเป็นรุ่น ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี ครับ สี่สิบแรงครับผม เข้ามาก่อนไอ้สามคันครับอีกสองคันจังสี่จัดส่งเข้ามาร่วมกับเป็นห้าคันครับในสต็อกครับผม ราคารถโตเปล่านะครับน้องพ่อแม่พี่น้องราคาก็อยู่หกแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท มาพร้อมโปรโมชั่นดีๆครับ แถมฟรีอุปกรณ์ต่อพ่วงสองชิ้น ครับชิ้นที่หนึ่งเท่ากับฟรีใบดันดินหนาครับผมเป็นของยี่ห้อนาซา ชิ้นที่สองกับฟรี ผานพ่วนดินครับผมของยี่ห้อ ซี เอ็ม ที อ่าหกจานใบยี่สิบสี่นิ้วครับผมพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมมาชมโชว์รูมเด้อครับโชว์รูมผมตั้งอยู่ไอ้ สี่แยก ศรีสะเกษทางสิไปศรีสะเกษนี่ครับหรือสี่แยกข้ามน้ำแซบ ตรงข้ามกับปั๊มปตทครับผม ทางศูนย์โชว์รูมบริการเข้ากับสิมีรถไปต้อนรับลูกค้าตั้งแต่รุ่น สามสิบหกแรงรุ่นสี่สิบแรงครับผมรุ่นห้าสิบรุ่น ห้าสิบห้ารุ่นเจ็ดสิบหกแรงจนถึงรุ่น เก้าสิบแรงครับผม แถมทั้งศูนย์บริการก็ยังมีรถไว้ให้ทดลองครับให้พ่อแม่พี่น้องได้ทดลองครับครับผมเป็นรุ่นห้าสิบแรงเทอร์โบให้พ่อแม่พี่น้อง แวะมาทดลองครับทดลองใส่เบิ่งก่อนตัดสินใจ ซื้อสินค้าครับผม สุดท้ายแล้ว กะผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของ ไอ้ YouTube ก็คือเซลแม็ค JOHN DEERE แล้วก็ทั้งเพจกะเซลแม็ค JOHN DEERE ครับผมหรือพ่อแม่พี่น้องโทรมาสอบถามรายละเอียดต่างๆได้เบอร์ติดต่อครับเบอร์โทรกับศูนย์ แปด ห้า แปด สอง หก ห้า สอง หก สองครับ ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม